สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปการสอนอีกรอบนะครับอีกรอบสำหรับที่นะครับสำหรับที่อาจจะไม่ทันนะครับคุณครูก็จะทำคลิปการสอนให้กับนักเรียนอีกรอบนะครับเรื่องกำเนิดเป็นเสียงนะครับการกำเนิดเป็นเสียงนะครับของวิชาดนตรีนะครับของวิชาดนตรีนะครับมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับที่กำเนิดเป็นเสียงได้นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับปีที่หนึ่งอ่ะเราไปเรียนรู้ในวิชาดนตรีพร้อมกันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายย้ำอีกรอบนะครับย้ำอีกรอบ อ่ะนะครับเสียงนะครับเกิดจากการสั่นสะเทือนหรือการเคลื่อนไหวของสิ่งของต่างๆนะครับแล้วอาจจะร่องรอยตามมาอากาศและเข้าหูเรานะครับจึงทำให้เราได้ยินและได้เกิดเสียงขึ้นมานะครับซึ่งมีความที่มากมายหรือหลายลักษณะที่เสียงมากระแทกนะครับเสียงที่มากระแทกที่ทำให้เกิดว่านี่คือเสียงอะไรและตัวนี้คือเสียงอะไรนะครับที่ทำให้เราเกิดได้ยินทั้งหูที่สองข้างกับนักเรียนนะครับ อ่ะต่อมาเสียงที่เรารู้จักเสียงที่เราได้ยินมันเป็นเสียงอะไรบ้างอ่า นะครับอาจจะมีเสียงแทรกนะครับต้องขออภัยกับนักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่มาของเสียงนะครับคือเสียงต่างๆที่ ที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันนะครับสามารถจำแนกนะครับเสียง นะครับเสียงสองแหล่งใหญ่ๆนะสองแหล่งใหญ่ๆมีอะไรบ้างนะครับแหล่งที่หนึ่งเสียงที่เกิดจากธรรมชาติแหล่งที่สองเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติมีอะไรและเสียงที่มาจากธรรมชาติมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนไปเรียนรู้พร้อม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 กันเลยนะครับ อ่า ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงที่มาจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างอ่าคุณครูขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเสียงลมพัดต้นไม้ เสียงฟ้าร้องหรือเสียงฝนหรือเสียงสัตว์ที่มีชีวิตอย่างเช่นพวกหมูพวกหมาพวกกาพวกไก่นะครับนี่คือเสียงจากธรรมชาติที่นักเรียนอาจจะได้ยินอาจจะได้สัมผัสมานะครับที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่คือเสียงจากธรรมชาติเสียงต่อมานะครับเสียงต่อมา เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติถ้าเอาใจความง่ายๆก็คือมนุษย์สร้างขึ้นมาหรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับก็คือเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติก็คืออย่างเช่นเสียงนาฬิกาเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์นะครับเสียง ต่างๆที่นักเรียนอาจจะเห็นอย่างเช่นพวกทีวีพวก โทรทัศน์พวกสิ่งของต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับคือ เป็นของเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติอ่าไม่ได้จากธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับไม่ได้จากธรรมชาติสร้างขึ้นสรุปใจความสำคัญของวันนี้นะครับที่คุณครูอธิบายย้ำเป็นรอบที่สองนะครับก็คือ สรุปได้เลยว่าเสียงต่างๆที่เราจะได้ยินทุกวันสามารถจำแนกได้ก็คือสองหลักนะครับก็คือเสียงที่มาจากธรรมชาติและเสียงที่ไม่จากเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับสามารถทำให้นักเรียนรู้จักว่าเสียงเนี่ยมีที่ไปที่มา ก็เหมือนคนเรานะครับก่อนเราจะ ทุกวันนี้นะครับการเรียนการรู้ก็มีที่ไปที่มาแม้แต่เสียงก็เหมือนกันนะครับเขาก็ยังมีที่ไปที่มาจนให้เกิดในการเรียนวิชาดนตรีในวันนี้นะครับ อ่ะ ก่อนจะนะครับก่อนจะเรียนรู้ในบทต่อไปนะครับวันนี้คุณครูจะอธิบายเรื่องแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนนะครับฝึกวาดรูปตามเสียงธรรมชาตินะ รูปที่หนึ่งก็คือเสียงจากธรรมชาตินะครับรูปที่สอง เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินักเรียนจะต้องวาดรูปภาพทั้งหมดสองหัวข้อหรือสองรูปภาพนะครับลงไปในสมุดในรายวิชาดนตรีนะครับในรายวิชาดนตรี นะครับในรายวิชาดนตรีให้นักเรียนวาดรูปภาพพร้อมระบายสีด้วยนะครับพร้อมระบายสีด้วยนะครับ แต่ให้ทำลงในสมุดวิชาดนตรีเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนชื่ออย่าลืมนะครับวันที่ให้เรียบร้อยนะครับวันที่ให้เรียบร้อยนะครับอ่า นี่คือแบบฝึกหัดของวิชาดนตรีนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับหลังจากนักเรียนชมคลิปแล้วนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับวาดรูปให้สวยงามแต่อย่าลืมนะครับทำลงในสมุดวิชาดนตรีนะครับทำในสมุดวิชาดนตรีวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ววันนี้คุณครูกี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ